ความแตกต่างของชาวเขมรในไทยและกัมพูชาจากงานวิจัย DNA จากงานวิจัย Indian Genetic Heritage in Southeast Asian Populations ตีพิมพ์เมื่อปี 2022 ได้มีการเปรียบเทียบพันธุกรรมระหว่างชาวเขมรในประเทศไทยกับเขมรในกัมพูชา โดยกล่าวว่า บรรพบุรุษของทั้งสองกลุ่มที่มีร่วมกันนั้นคือชาวมาลาบรี และชาวเอเชียใต้ หรือชาวอินเดีย แต่ในการทำโมเดลทางพันธุกรรมนั้น เขมรจากกัมพูชามีบรรพบุรุษจากชาวไทยา หรือชาวอบอริจินไต้หวันเข้ามาด้วย โดยเขมรจากกัมพูชาอาจได้รับจากชาวจามที่มีการปฏิสัมพันธ์กันมาอย่างยาวนาน ของชาวกัมพูชาโบราณ และราชอาณาจักรจามปา ซึ่งจามก็เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ชนกลุ่มน้อยที่ใหญ่ที่สุดในกัมพูชาปัจจุบัน โดยการใช้ QP Graph เราพบว่าชาวไทยยานั้นเป็นบรรพบุรุษของทางเขมรกัมพูชา ชาวจาม และชาวมาเล ซึ่งไม่พบสิ่งนี้ในชาวเขมรไทย ส่วย และยกุล นอกจากนี้จากการวัดอายุของพันธุกรรมชาวอินเดียนั้นในชาวเขมรไทยพบว่าอยู่ในช่วง 1218 ถึง 1291 ปีก่อน ซึ่งเก่ากว่าเขมรกัมพูชาที่อยู่ในช่วงแค่ 771 ถึง 808 ปีก่อนเท่านั้น แต่ก็ถือได้ว่าอยู่ในยุคอาณาจักรพระนครช่วงคริสตศตวรรษที่ 9 ถึงคริสตศตวรรษที่ 15